อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับผม กู้เบ็ดมาได้ห้าหกหลังครับ กับบรรยากาศยามเช้าครับเนี่ย มาเบิ่งหลังนี้ครับผม รู้สึกว่าเบ็ด มีตัวครับ มีตัวครับ ตัวใหญ่มากครับผม ไงงองเลยไป โอ้โห ดูเดือดครับ ดูเดือด ไอ้ ลุ้นต้มครับ ลุ้นต้ม อื้อหือ ใส่งามผม งามครับ ช่อนครับผม ช่อนครับ ช่อน ช่อน กินเล็กบ่ได้ครับผม เงี่ยปากมัน ไม่ให้ติดหัวพุงครับ ต้องตัดสายเบ็ดนะครับเนี่ย อู้ มันมานะครับผม เก็บครับผม เก็บครับ เดี๋ยวลุ้นกันหลังต่อไป ไปท่านผู้ชม ลุ้นกันหลังต่อไปครับผม มันนี่เป็นป่าต้นมะระยาบนะครับ หลังนี้ครับผมว่าไง ตัวไหม อู้หู อู้หู อู้ เบ็ดจมครับผม เบ็ดจมครับ อู้ ลุ้นต้ม ลุ้นต้ม มาอีกแล้วผม มาอีกแล้ว อู้ กินเล็กบ่ บ่เลิกครับ เก็บผม เก็บครับ เก็บ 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 โอเคผม แดดออกแล้วครับพ่อพี่น้อง กู้ไปเส้นแล้วอยู่ รวมกันหลังนี้ครับผม เบ็ดคือเป็นปลายสีเปียกครับ เพีย มีไงงองนี่ คอ คอ อู้ ขาดซ้ำ เอ้ย อู้ หลุดซ้ำผม พ่อแม่น้อง คอนี่ วุดไปเลย สงสัยกินมินนี่นะครับเนี่ย เป็นสีตึงๆ นะ โอ้ เสียดายพ่อแม่น้องเอ้ย ผม กู้เบ็ดมาได้เครื่องนึงครับ เหลือเครื่องนึง เบิ่งกันหลังนี่ครับผม โอ้ มันปลาค่อหลุดบักใหญ่นะครับในอ่างนี่ ปลายังครับเนี่ย ช่อนผม ช่อนครับ อู้ ช่อน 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 มาเลยอีกแล้วครับผม เสียดายปลาค่อใหญ่หลุดกัน โอ้ ได้แต่ตัวน้อยแทน บ่เป็นหยังครับผม ถือว่ามีแต้มครับ เดี๋ยวเริ่มบอกแล้ว เสียดายปลาค่อหลุดเบ็ดแล้วนะครับ เก็บแล้วครับผม เดี๋ยวรวมกันอีกเครื่องนึงครับ เบ็ดเลยเครื่องนึง ไปครับ ไปรวมกันหลังต่อไปผมท่านผู้ชม แดดเริ่มออกแฮงแล้ว ไม่หลังขนาดมีอาการผม เบิ่งคันเบ็ดอยู่จมน้ำนะเห็นไหม ปูด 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 ไม่ไงงองครับ ไงงอง คุณอ่ะ ไอ้จมเลย จมเลย โอ้ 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 อู้ ตึงๆ ครับ ตึงๆ ไปครับผม ช่อนครับ ช่อนครับ ปลามีหนวดผม ปลามีหนวด โอ้ย ปลากดครับผม ปลากด <laughs> โอ้ ปลามีหนวด โอ้ ไอ้ ถืกหนวดก็อยู่ครับผม วันปลาค่อ ปลากด บ่ได้ปลากดเหลืองครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับ 3-4 ขีดเลยด้วย เก็บครับผม เก็บครับ เดี๋ยวรวมกันหลังต่อไปครับ มาผม สรุปผลงานยามเช้าครับ กู้เบ็ดมาเรียบร้อย เมื่อคืนยามเบ็ดเที่ยวเดียวนะครับเนี่ย เที่ยวสองบ่ได้ไปครับผม มาเบิ่งกันยามเช้าว่าได้กี่แต้มครับ นี่ครับ อันนี้ผลงานแต่เมื่อคืนนั่น สี่ห้าตัวครับ มื้อนี้บ่ปานใดครับ บ่หมานปานใดครับผมมื้อนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร พอได้กินครับ นับแต้มครับผม ยามเช้า หนึ่งแต้ม สองแต้ม สามแต้ม เสียดายปลาค่อใหญ่หลุดแล้ว สี่แต้มครับผม 5 ขีดครับตัวนี้ แต้ม ห้าแต้ม หกแต้ม แต้มละ ออกยากเลย <coughs> เอ้า ดูได้สอบครับ โอ้ย จับยากเลย เจ็ดแต้มครับผม ตัวมันใหญ่ครับ แปดแต้ม ปลากดได้สอบครับ ออกยากครับ ปลากดตัวส่ำแขนนะครับ นี่ครับ ปลาสบ ปลากด นี่ก็สอบปลากด สอบเขียด โอเคผม สรุปผลงาน พอได้อยู่ได้กินนะครับ บ่หมานปานใดครับผมมื้อนี้ พอได้อยู่ได้กิน